เอามือนี่มางานหยังก่อน
งานมิทติ้งสั่นตอกหนู
มิทติ้งสั่นตอกหนู นี่ครับขั้วปลาแดก
ครับผมสวัสดีครับ
มาพอคนดังครับ มือนี้คิดว่าสิเอาจักตัวครับ
โอ้แต่มื้อนี้มาเชียร์เขาเจ้าซื้อ
ผมก็บ่ฮู้จักหมายบ่ฮู้จักหยังคือกันนี่ครับมาแบบ
มาเชียร์ซื้อมื้อนี้
มั่วๆคือกันก็สิมาเคลียร์กันล่ะ <laughs> ครับผมมันๆมือแรง
โอเคเจอกัน
ครับผม ครับผมครับ
ครับผม
นี่ครับผม อีกหนึ่งคน
ครับผมสวัสดีครับ
นางเอก ไดวิ่ง วันนี้จะเอาหนูกี่ตัวครับงานมิทติ้งเนี่ย
มาเที่ยวบรรยากาศเฉยๆดอกอะมาดูนานาเซียนเขา แต่ว่า <laughs> เองไม่ค่อยเซียนก็มาดู เผื่อมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นจังหน่อย <laughs> มาจากโคราชไกลอยู่
โคราช
ครับ ก็
ถือว่าไกลอยู่ดิ
มากาฬสินธุ์300-400 โลนู่นนะ300 กว่าโล หรือจะไปหาดำยิงปลาดีกว่า ทางของเราไง
น้อง
<laughs>
<laughs> ผมก็มาแบบไม่รู้เรื่องหรอก ก็ กะว่ามาถ่ายกับคนดังนี่
อุ้ยไหนนู่นนะช่องพี่ต้อมนู่นนะ พี่มงพี่โมดโอ้ยมีแต่ช่องดังๆครับ จัดไปครับมือเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหนูเดี๋ยวมาดูหมายเด็ดจากลุงน้อยนี่ อย่างนี้เลย
เด็ดจริงเปล่าลุงน้อย
ใช่โอ้ยอย่างนี้เลย นี่หนีดูในคลิปผมนี่ ว่าตัวเขาใหญ่ขนาดไหนลุงน้อยไม่ได้โม้เรื่องจริง
ถ้าถอดเสื้อออกตัวเป็นเกล็ดมาเลยเหรอ
วันนี้เอากี่ตัวครับหนู
สักสองตัวก็พอแล้ว
สองตัว
สองตัวก็พอไม่ต้องไปเอาเลย
มันจะเหมือนหาปลาไหมล่ะลุง
นะ
มันจะเหมือนหาปลาไหม
ก็นั่นน่ะที่เอาคนหาปลามาหาบนบกกันมันจะได้ไหมล่ะ
เอามันหมานครับมันหมาน
เดี๋ยวมันหมานครับเช่นกันขอได้เยอะๆ
ครับครับ มือนี้เอาจักโตครับมือนี้
จักตัวเดียวพอละครับมาแค่มาลองมาลอง
โอ้ยคือหน่อยแท้ เอาครับมันครับผมมือนี้เอาจักโตครับนี่
ครับ
เอาตัวเดียวก็พอ
โอ้ย
เอาตัวสำขา
<laughs> มันครับผมมัน
เดี๋ยวที่พาพานรักไปลุยครับมือแรงบอกเลยทางหนูนี่ป๊อดปั่นทางรถไฟ
โอ้ ผมก็เดี๋ยวจักโตหนึ่งกับพ่อ
แฟนหัก
เอามันครับผมแรงนี่ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วนะเอกได้วิ่งจัดแล้ว <laughs> ของแท้ครับของแท้
แท้ของแท้
เนี่ยปอดโช
ตอกเสียนไอครับตอกเสียนไอ
เป็นโลเป็นโลพี่น้องดู
แหกหมานแหกหมานแล้ว
โอ้
นี่
นี่
ตอกหมานเสียนไอมอบให้เมื่อแรงนี่
โอ้โหของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้
นี่พ่อหมานแล้ววันนี้พ่อหมานแล้ว
แล้ว
โอ้ยกดูดิยกดูดิยกดูดิ
ใหญ่ไหม ใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยกไม่ขึ้นเลยโอ้ ยกไม่ขึ้นเลย โอ้เป็นโล โลได้เลย ของแท้เอาอีกแล้ว หนูเขาแต่เราเท่อีกแล้วพี่น้อง <laughs> มันหมานมันหมาน
ตัวเดียวละ
โอ้
ประมาณ 1,500 นะครับหนูใหญ่
เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ
ของแท้เทวะ ได้หนูตัวเดียวไหมได้หนูตัวเดียว
ยืนชิดกันเลยครับเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปแป๊บนึงก่อน
นี่เนาะ
นี่ก็เป็น บรรยากาศการมอบรางวัลหนูใหญ่นะครับนเอกไดวิ่งนะครับผมคว้าที่หนึ่งหนูใหญ่นะครับเงินรางวัล 1,500 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
ผมมาเพื่อแชมป์
สุดยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
สุดยอดครับผมฝาก
สำหรับงาน meeting ครั้งที่3ครับอบอุ่นมากพี่น้องสายล่านมาร่วมกันเยอะมากครับวันนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ <laughs> ขอบคุณมากครับผม
ยอดครับผม ขออนุญาตภาพนิ่งครับภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
ผมนาผู้ใดหนูใหญ่กว่าหมู่ครับ
เป็นยังไง ได้รางวัล
เฉย
ของแท้
<laughs> ยิงตัวเดียวได้ตัวเดียว
ได้ หนูตัวเดียวได้รางวัลนี่ค่าน้ำมัน
ได้การรางวัลกับโคราชแล้ว
ของแท้โอ้
แจ๋ว
แจ๋ว สุดยอด เห็นหนูตัวเดียวได้กินตัวเดียว
ไปด้วยกันด้วย
หมานเสยเว้ยได้หวัดรางวัล
ไปครับ
เกี่ยว
คุ้มคัก
เกี่ยวดี